สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขายสินค้าเป็นรองพื้น charmiss เบอร์ 02 นะคะ เบอร์นี้จะเหมาะสำหรับผิวขาวเหลืองนะคะ ปกปิดรอยได้ดีมากเลยค่ะทุกคน ปิดรอยดำ รอยแดง แถมยังผสม SPF 50 บวกบวกบวกด้วยนะคะ ปราศจากแอลกอฮอล์ น้ำหอม แล้วก็ปราศจากพาราเบนค่ะ ตัวนี้เป็นสูตรนำเข้าจากเกาหลีนะคะ ซองหนึ่งก็จะบรรจุอยู่ที่ 5 กรัมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองให้ดูนะคะ ก็จะเป็นทดลองบนฝ่ามือนะคะ เพราะว่าหน้าเราทาไปแล้ว หน้าเราก็ใช้ตัวนี้นะคะ เบอร์ 02 เหมือนกันค่ะ นี่เลย ไม่เทาแน่นอนค่ะ นี่ไม่ติดเหลือง ไม่เทา ไม่ลอยนะคะ ถ้าเราเลือกให้คู่กับหน้าเรา เป็นไง โอเคมากเลย ก็คือไม่หยือเลยนะคะ ระหว่างวัน ซองละ 59 บาทค่ะ หาซื้อได้ที่ Shopee TikTok Shop Lazada แล้วก็ร้าน BB ทั่วไป แล้วก็เป็น 7-Eleven ค่ะ ขอบคุณค่ะ